Tell me what you want, what you want, what you want. Tell me, tell me what you want, what you want, what you want. Tell me what you want, what you want, what you want. Tell me, tell me what you want, what you want, what you want.
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับผม เราอยู่ในเกม Dream League Soccer มาครับ วันนี้เราต้องมีคิวลงเตะในลีกนะครับ เจอกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่ง <laughs> ไม่อยากทำเลยจริงๆนะ <laughs> แต่มันจำเป็นเว้ย มันเป็นแค่เกม คลิปนี้สนับสนุนโดย น้องแฮร์รี่พอตเตอร์ จี เอ็ม นะ โอเค พี่พูดให้แล้วนะจ๊ะ ตามสัญญานะครับ โอเคครับ เปลี่ยนตัวเรียบร้อย ไปลงสนาม let's go อื้อหืออะไรสีเสื้อ มึงไม่คิดจะเปลี่ยนหรือไงเวน ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ไม่มีการเสริมทัพนะครับฤดูกาลนี้นะครับ ยังใช้ผู้เล่นเดิมอยู่นะครับ โอเคครับ นัดที่สองครับ ของฤดูกาลนี้ครับเนตการอนยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ อองโตนี่มาซิยาอิโมบิเล่ จอร์จินโย แอนโทนี อิลิกเซน โอเดนกาครับ วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตาครับ มาครับ สี่สิบห้า นาทีแรกดูกันว่าจะเป็นยังไง เนตการอนเริ่มเขี่ยครับ บุกจากซ้ายไปขวา เซตบอลกันอยู่ที่แดนหลังอยู่ครับ ตอนนี้ฟันไดมาที่ฮากิมี่เนี่ยมี ผู้เล่นยูไนเต็ดวิ่งเข้ามากดดันครับ วารานเจอทีมเก่าเต็งครับวันนี้ เจ้าคอนเซโลขวางออกไปให้ซอน ซอนมาให้คาซิมิโร่บูโน่พาบอลขึ้นมา แม่โดนตัดได้ครับ ยูไนเต็ดครับบอลอยู่ที่อิมโมบิเล่เลี้ยงพาบอลขึ้นมา มีฟานไดวิ่งเข้าไป บอลที่ลูกชอเข้ากลางมาแม่มันลึกเกินไปครับ แล้ว คนละทิศคนละทางเลยครับแหมบูโน่เห็นคาริมเบนเซม่าขยับแต่ก็ ทิศทางไม่ได้ครับจังหวะนี้ บอลอยู่ที่ดาโร่ ดาโร่มาที่แอนโทนีจะหมุนไหมจะหมุนไหมนี่โดน เบนเซม่าหาบอลขึ้นมา เข้ากลางมาที่โรดี้โรดี้ขวางออกมาให้โจต้าโจต้าเจออิโมบิเล่มาตัดบอลไว้ก่อนครับเอเดอร์ตันครับสั้นๆมาที่ดาโร่ ออกมาที่โอเดนกะ ทำไมไม่มีใครวิ่งเข้าไปแล้วเฮ้ย วารานสวยมากลูก มาที่เบนเซม่าครับ ซอนคืนไปให้เบนเซม่าอีกครั้งหนึ่งไม่ดีครับจังหวะนี้เอริกเซนครับ จ่ายออกมาให้อิโมบิเล่ มีโรดี้ครับวิ่งเข้าไปกดดันอยู่ มาที่มาร์ติเนสมองเพื่อนนิดนึงมาร์ติเนสแล้วพาบอลขึ้นมาเองครับจังหวะนี้นะครับแล้วเสียตำแหน่งไปแล้วนะครับมาร์ติเนส ไปแล้วครับ คาริมเบนเซม่ามาแล้วมาแล้วเข้ากรอบเขตโทษแล้วไปให้ซอน ซอนยิงลูกนี้ชนเสาครับ สนั่นกันเลยทีเดียวเชียว เคลียร์กันออกมาครับทางด้านของยูไนเต็ดบอลอยู่ที่อองโตนี่มาซิยาว ไม่มีใครนะครับข้างหน้าต้องพาบอลขึ้นมาก่อนนะ ตั้งเกมกันใหม่ครับทางด้านของเนตการอนยูไนเต็ด บอลอยู่ที่ฮาคิมี่ ขวางออกมาให้โจต้าโจต้าให้คาริมเบนเซม่าไปแล้วครับเข้ากรอบเขตโทษอีกแล้วแล้วจังหวะนี้มีซอนอยู่ตรงกลางไม่ใช่ครับเป็นบูโน่บูโน่ยิงชนเสาอีกแล้วครับสองเสาแล้วครับจังหวะนี้ จบครึ่งแรกไปเลยครับ โอ้โหโอกาสยิงประตูนั้นมีครับแต่ เสาช่วยไว้ได้นะครับครับครึ่งหลังเราต้องตั้งใจเล่นมากกว่านี้นะครับแหมชนเสาไปสองครั้งไปไปเริ่มครึ่งหลังกันทุกคน ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มเกียร์ครับครึ่งหลังบุกจากซ้ายไปขวา อยู่ที่อิมโมบิเล่ สั้นๆมาให้ลุคชอลุคชอมองไปด้านไกลเจ้าคอนเซโล ขึ้นช้ากว่าแอนโทนีครับแอนโทนีมีโอกาสได้หม่งลูกนี้ครับ บอล ตกลงพื้นกระเด้งชนเสาออกไปครับ ทิศทางไม่ทิศทางดีแล้วครับแต่มันไม่ตรงกรอบ มาที่ซอน ซอนพาบอลขึ้นมาแล้วมีคาริมเบนเซม่า ขยับเอาบอลลงสวยครับแล้วจังหวะนี้ยังไงครับยิงเรียบร้อยครับ ประตูขึ้นนำมาแล้วนะครับทางด้านของเนการอนยูไนเต็ดจากคาริมเบนเซม่าครับ อืมเนี่ยครับ ประตู ที่สองหรือเปล่าครับในฤดูกาลนี้นี่ครับเอาบอลลงสวยเหลือเกินครับพักอกมาแล้วหนีเลยแหม นาทีที่ห้าสิบห้าครับเนการอนยูไนเต็ดครับขึ้นนำชอมาที่อิมโมบิเล่ที่วันนี้ไม่ค่อยมีบทบาทนะครับทางด้านของอิมโมบิเล่ แล้วโดนตัดได้แบบนี้มาอีกแล้วครับคาริมเบนเซม่า เลียงขึ้นมาแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วเบียดไปก่อนแล้วก็ยิงแบบนี้อื้อข้ามคานออกไป แหมประตูที่สองยังไม่มาครับจังหวะนี้ โอกาสยิงครั้งที่สองครับออนโทนี่มาซิยาครับถูกเป็นตัวออกมาครับเราก็ต้องเปลี่ยนนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาจูดมา แรดฟอร์ด เอา เบอร์นาร์โดซินวา กาเบรียลเฮซุสแล้วก็เอาเอา เลอาเหมือนเดิมไปลุย เอเดอร์สันครับเตะเปิดเกมขึ้นมา ทิ้งยาวๆมาครับมีฮากิมิหม่งสกัดได้แล้วมาแล้วครับสัมผัสบอลแรกของมาคาร์แรดฟอร์ด เอาแล้วไม่ได้ครับ เกือบไปแล้วครับ ซีเซนโก้ครับพาบอลขึ้นมา มีอิมโบเบเร่ครับรอรับอยู่แล้วก็เลี้ยงบอลขึ้นมา จ่อให้จอจินโยจอจินโย มี นี่ครับโดนเลยครับมีเวอร์จิลฟันไดแล้ว เข้าไปกดดันรออยู่แล้วครับ จะไปไหนแล้วครับนี่ครับเสียบเลย ครับแอนโทนีถูกเปลี่ยนตัวครับเอามาเลเซียเข้ามา แล้วยิงเลยครับอาวิดเดเคอายังยืนตำแหน่งยอดเยี่ยมครับ แต่เปิดเกมขึ้นมาครับดาวิดเดเคอา มีแรดฟอร์ดอยู่คนเดียวข้างหน้าอ้าวแล้วแรดฟอร์ดไปตกใจอะไรนั่น ถึงบอลก่อนครับเข้ากลางเลยตัวไกลๆไม่ไม่ถึงกาเบรียลเฮซุสฮะจังหวะนี้ กำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับ ยังหนึ่งศูนย์อยู่ การอนยูไนเต็ดยัง ยิงประตูเพิ่มไม่ได้ครับจะจะเป็นเหมือนฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่าครับ ไปผ่อนเกมแล้วก็โดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตีเสมอครับ มาที่พื้นที่ว่างๆครับแต่ก็แรงเกินไป สกัดบอลออกหลังไปครับจังหวะนี้ โอเดนกาครับถูกเปลี่ยนตัวออกเอากานาโชเข้ามา อ้าว ล้ำหน้าเหรออะไรล่ะนะ ปึ๊บถึงไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาทางด้านของยูไนเต็ดนี่ดันขึ้นสูงมากนะครับเสียบอลกลางทางก็เรียบร้อยครับจังหวะนี้ แรดฟอร์ดยิงโอ้โห ประตูที่สองยังไม่มานะจ๊ะสกอตแม็กโทมิเน่ครับแทนจอร์จินโย เท้าขวาสิจ๊ะ อืมมาเจ้าคอนเซโลมาเปิดสิ ให้มันโค้งเข้าหาประตูนะครับ บอลได้ อือเซฟจุดไม่ได้แวตฟอร์ดเรียบร้อย ประตูที่สองครับประตูคลายความกดดันนะครับ มาแล้วครับประตูที่สองของมาคาร์แรชฟอร์ดครับฤดูกาลนี้ นะครับผู้ตัดสินที่สี่ครับทดเวลาบาดเจ็บไปสี่นาทีบอลที่ดาโร่อ้าวแล้วดาโร่ก็ช้าครับ เลยเอาตัดบอลได้ครับ เพื่อนมีไหม ต้องไปที่ตัวไกลๆครับ กาเบรียลเฮซุส เอสั้นฮะ โอ้โหยังปฏิกิริยายอดเยี่ยมครับจังหวะนี้ดูครับภาพช้า เลยเอามองเห็นตัวไกลครับนี่ครับแล้วเป็นกาเบรียลเฮซุส ไม่ซ้ายไม่ขวาครับตรงตัวก็ถูกเซฟออกไปครับ มาแล้วลูก set piece โค้งโค้งอึ๊บไม่ถึงยิง รับสบายสบายครับเอเดอร์สัน เอาครับจะเป็นจังหวะสุดท้ายหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับจบเก้าสิบนาทีครับเมกาลอนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ครับสองประตูต่อศูนย์ ไม่อยากทำก็ต้องทำนะฮะ <laughs> Man of the Match ครับเป็นมาคาเลตฟอร์ด นะครับทุกคนนัดที่สองผ่านไปแล้วนะครับเราก็ พุ่งทะยานสู่จ่าฝูงนะครับที่สองเป็น Nottingham Forest นะครับแม่น้องใหม่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับโอ้โห ประตูได้เสียเรายิงไปหกไม่เสียประตูนะครับสองนัดมีหกคะแนนไปรับของรางวัล นัดต่อไปนะครับจะเป็น Global Challenge Cup หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ จริงๆด้วยโอ้โหอยู่ร่วมสายกับ อะไรเนี่ย
I'll be the best above all the rest, put me to the test.
ฟามิงโก้เหรอ
Expect nothing less, you check as I'm
ใช่เหรอวะฟามิงโก้มันอเมริกาใต้นี่มันบราซิลมันจะมาเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ไง
He got a new engine from pain that's a blessing, new focus, no
อีกทีมหนึ่งเป็น น้องนะครับจากฝรั่งเศสแล้วก็โอซาซูน่าแหมเจอกันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ข้องใจทีมแรกแล้วเกินช่างมันแล้วกันนะครับแล้วก็ไดมอนด์คัพนะครับหรือ เอฟ เอ คัพนะครับเราจะเจอกับ เอ่อ เจอกับอะไรอ่ะ มิลาน อินเตอร์มิลานเหรอ น่าจะเป็นอินเตอร์มิลานมั้งอ่ะก็ประมาณนี้นะครับนัดที่สองผ่านไปจบแบบสวยๆ โอเคครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะจุ๊บๆมวบ
Say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race, life is a